กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะ ในรายการปักหมุดจุดอร่อยค่ะกับช่วงนี้ปักหมุดมุมอร่อยนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ยังอยู่กับที่ร้านเมรุคาเมะเซเมงนั่นเองแล้วก็อยู่กับพี่สายด้วยนะคะ
ค่ะ
แหมโมเชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยนั่งดูอยู่ตอนนี้ อยากจะแวะมาที่ร้านมากเพราะว่าเมื่อกี้เราแบบน้องโมทานแบบเต็มคราบมากนะคะ หมดเรียบเลยแทบจะไปแย่งของพี่สายทานด้วย <laughs> นิดนึงนะแต่ว่าเห็นว่าตอนนี้กำลังจะเปิดสาขาที่4แล้วใช่ไหมคะ
สาขาที่ 4เปิดแล้วค่ะ
อ๋อที่ไหนอะไรยังไงคะ
ใช่ ที่ซีคอนบางแคค่ะชั้น4
โอ้โฮแสดงว่าจริงๆถ้าเกิดว่ามีถึง4สาขาแบบนี้เนี่ยการตอบรับต้องดีมากๆเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเราก็อยากจะขยายสาขาเพื่อให้ ได้ผู้บริโภคหลายๆที่ได้เจอกับร้านเรานะคะ
อื แอบสารภาพนิดหนึ่งว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งโมเคยแบบว่าไปเจอแล้วก็เห็นแบบคือกลิ่นหอมออกมาข้างนอกร้านเลยแต่คนเยอะมากต่อแถวแล้วก็เห็นแล้วแบบวันหนึ่งนะต้องมาทานให้ได้วันนี้ก็ได้มาทานแล้วใช่ไหม
ไม่ได้มา ค่ะ
<laughs> หลายๆคนน่าจะแบบเป็นเหมือนกันเนาะโอ้แต่วันนี้หลายๆคนก็คงบอกแล้วว่าได้มาทานได้มารู้วิธีการทานแบบถูกต้องแล้วไม่น่าจะเคอะเขินแล้วสำหรับการมาทานเนาะ
ค่ะ ค่ะ
暖かい砂の上を歩き出す。
ถามถึงการตกแต่งของร้านด้วยดีกว่าค่ะอย่างที่สาขานี้อย่างปกติแล้วแบบเดอะพรอมนาดเขาจะมีคอนเซปต์ของเขาด้วยใช่ไหมแต่ว่าร้านเราก็มีคอนเซปต์ของเราเราได้แบบมีปรับอะไรบางส่วนให้เข้ากับทางสถานที่ด้วยไหมคะ
ค่ะ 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 ค่ะถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่ Promenade นะคะเพราะว่าของเราเนี่ยเป็น Open Kitchen
อื
นะคะก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถจะมองเห็นได้เลยอย่างที่น้องโมเห็นว่าร้านน้องกำลังตัดเส้นต้มเส้นแล้วก็หรือว่าทอดเทมปุระให้นะคะแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นนี้การเป็น
ม ค่ะ เอ อ อื ม
Open Kitchen เนี่ยก็จะเหมือนครัวเปิดคือลูกค้ามองเห็นในครัวเห็นได้ชัด
ค่ะ ดูเพลินนะ
ใช่ค่ะที่ Promenade ก็เลยจะเป็นสไตล์นี้เหมือนกันแล้วก็
<laughs> ค่ะ
จะเป็นสไตล์ของร้านมารุกาเมะเซเมงทุกๆร้านด้วย
อ๋อ
นะคะทั้งที่ญี่ปุ่นเองแล้วก็ที่ประเทศไทย
อืมได้ความรู้สึกเดียวกันบางคนอาจจะแบบว่าลูกค้าบางคนอาจจะเคยทานจากที่ญี่ปุ่นมาก่อนแล้วก็เห็นแล้วแบบอุ๊ยเหมือนกันเลยอะไรอย่างงี้ก็คือจะความรู้สึกแบบลักษณะเหมือนกันเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่เรายังคงความเป็นแบบญี่ปุ่นนั้นอยู่นะคะทั้งคอนเซปต์ทั้งสไตล์การแต่งร้านแล้วก็เมนูต่างๆก็ยังเป็นแบบญี่ปุ่นแล้วจะมีเมนูที่ปรับให้เป็นเหมือนที่ให้เข้ากับลูกค้าคนไทยได้มากที่สุด
อืม ค่ะ อืม
友達でも
แอบถามดีกว่าต้องบอกว่าโมอะแอบเห็นที่สาขาที่เรนฮิลใช่ไหมคะที่นู่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีแบบว่าคนญี่ปุ่นนะมานั่งทานกันเต็มเลยอะไรอย่างเงี้ยหลังจากที่เขาก็เคยทานที่นู่นอยู่แล้วเขามาทานแล้วเขาได้แบบพูดถึงอะไรไหมคะว่าแบบโอ๊ยที่ร้านเราเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็มีกระแสตอบรับจากลูกค้าญี่ปุ่นเยอะเหมือนกันนะคะบอกว่ารู้สึกที่เรนฮิลเนี่ยจะเป็นบรรยากาศ
ค่ะ
แบบเหมือนคล้ายๆญี่ปุ่นเลยทีเดียว
เหมือนเลยใช่ไหมอ๋ออืม
ใช่ค่ะค่อนข้างกระทัดรัด นะคะแล้วก็ลูกค้านี้ก็บอกว่าหลายหลายๆคนบอกว่าเหมือนที่ประเทศญี่ปุ่นทั้งรสชาติแล้วก็บรรยากาศภายในร้านด้วย
โอ้โฮนะเป็นการการันตีเรียบร้อยจากแบบว่าคนที่นู่นเลยแหละเนาะเขามาชิมแล้วเขาก็บอกเลยว่ารสชาติแบบว่าดั้งเดิมเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมไม่ต้องบินไปทานไกลถึงญี่ปุ่นแล้วสามารถมาทานได้เลยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อาไหนนอกจากที่จะมีสาขาที่จะเปิดใหม่ที่ซีคอนบางแคใช่ไหมคะ
ค่ะซีคอนบางแค
มีสาขาไหนบ้างเอ่ย
สาขาแรกที่เปิดเนี่ยคือที่เรนฮิลสุขุมวิท47ชั้น2 นะคะ
ค่ะ ที่โมแอบไปดูมานะคะโอ้โฮฮอตมาก <chuckles>
ค่ะแล้วก็สาขาที่2เนี่ยก็เป็นที่พรอมนาดนี้นะคะที่ชั้น2เหมือนกันรามอินทราค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะแล้วก็สาขาที่3ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตชั้น G นะคะโซนโรบินสัน
อื ม อ๋อ
ค่ะ
ครบทุกมุมเมืองนะอยากไปทาน่นี่คือได้ที่ไหนคือทานได้หมด่เลยเนาะเพราะว่ารองรับเรียบร้อยนะคะได้ยินแบบนี้แล้วโมเชื่อว่าคุณผู้ชมน่าจะตั้งหน้าตั้งตารอวางแผนแล้วล่ะว่าจะไปทานวันไหนนะคะโอ้โฮแต่ที่ร้านเนี่ยต้อง
ใช ใช ใช่ ค่ะ
confirm เลยว่าถ้ามาช่วงเย็นๆเนี่ยคนจะแน่นแน่นอน
ค่ะ
นะก็แวะมาชิมกับความอร่อยได้นะคะของอุด้งต้นตำรับญี่ปุ่นที่ร้านนี้นั่นเองค่ะแต่วันนี้ไหนๆโมได้ทานกันแบบเต็มที่แล้วนะคะต้องขอบคุณพี่ทรายมากๆเลยที่พามาแนะนำแล้วก็พาเรามาชิมอุด้งอร่อยๆแบบนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ใช่ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมค่ะได้ยินแบบนี้แล้วนะคะโมเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆคนน่าจะอยากจะทานนะคะอุด้งอร่อยๆแบบนี้แล้วถ้าเกิดว่าอยากทานอุด้งอร่อยๆต้นตำรับจากประเทศญี่ปุ่นเลยห้ามพลาดค่ะสามารถมาทานได้ทั้ง4สาขาเลยนะคะของมารุกาเมะเซเมงนั่นเองค่ะส่วนวันนี้นะคะแหมหมดเวลาของเราทั้งสองคนแล้วนะคะแล้วก็หมดเวลาของรายการปักหมุดจุดอร่อยกลับมาพบกันได้แบบนี้นะคะทางช่อง Foodplanet ครบเครื่องเรื่องอาหารค่ะส่วนวันนี้โมต้องลาไปก่อนแล้วละค่ะสวัสดีค่ะ
私らしくない信じたいと願えば願うほどなんだか切ない愛してるよよりも大好きの方が君らしいんじゃない。